สวัสดีครับ <coughs> พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับ ที่ติดตาม YouTube ในขณะนี้ครับ นอสตานิวครับ มา นำเสนอ หวยหุ้นตลาดหุ้นของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้ครับ อันนี้คือข้อมูลของวันที่ ยี่สิบ ที่ท่านจะต้อง นำข้อมูลสามอันนี้ครับนี่ ข้อมูลของสองเจ็ด นี่รุ่นหน้าจอที่คาดสีไว้ครับ หกเจ็ดรุ่นหน้าจอ ศูนย์สามรุ่นหน้าจอนี่คือเครื่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เครื่องที่สอง นี่ครับจะมีรุ่นหน้าจอให้ จะมีชื่อตลาดลงมาครับ ทั้งหมด อันนี้ก็เหมือนกัน ในวันนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้มาครับ นี่ครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ลาวทีวีลาวทีวีถูกห้าเก้าเมื่อกี้นี่ครับ ออกไปหยกๆนะครับ ติดตามด้วยหังเสงเช้า วี ไอ พี ไปถูกสองสาม สองสองสามบนสองสี่ล่าง จีนเช้านี่หลุดไปนะครับ ส่วนที่นี่กีเช้าถูกแปดหกกับเก้าสี่ครับ ที่เช้า วี ไอ พี ลาวโชคดีเก้าหกเก้า ศูนย์เก้า ที่ผมคาดสีไว้คือถูกครับ สำหรับวันนี้ครับ และยังเหลือตลาดที่ยังไม่ได้มีราย ตัวเลขออกมานี้คือคือรอที่จะออกครับ ช่วงจากระยะนี้ไปถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามโมงนะครับวันนี้ครับ นี่ครับรออยู่ครับ ส่วนตรงนี้ครับลาวทีวีออกไปแล้วครับนี่ ถูกครับ ลาวทีวีลาวเวียงจันทร์ลาวดาวลาว กาชาดลาวเอ็กซ์ต้าลาวสามัคคีลาว วี ไอ พี นี่ครับ ข้อมูลนี่แหละครับนี่ ตัวเลขชุดเดียวนี่ครับวันนี้มีอยู่ยี่สิบสี่ชุดนะครับยี่สิบสี่หาง ใช้แทงทั้งวันถูกนี่คือถูกครับตัวที่ถูกแล้วนี่ครับนี่ถูกกากบาททิ้งเลย นะครับ เอาไว้บางตัวเท่านั้น นะครับ ถูกไปแล้วสิบสองประตูครับนี่วันนี้เช้าจากเช้านี่มานี่ ส่วนข้อสองก็เหมือนกัน ครับคาดสีไปก็ถูกครับสำหรับวันนี้ครับนี่ครับ แล้วก็ถูก ที่มาร์กสีก็ถูกครับถูกไปแล้วครับสำหรับวันนี้ครับข้อมูลตัวนี้ครับถูกไปแล้วสำหรับวันนี้ขณะนี้ตอนนี้คือถูกไปแล้วถึง สิบสี่ประตูนะครับ ในเครื่องที่สองคือข้อสอง ในสองคอนี้คือคอสองคอหนึ่งหรือคอหนึ่งคอสองนี่ท่านสามารถที่จะนำเอา ข้อมูลอันใดอันหนึ่งไปเลือกไปเล่นได้ครับ เพราะมันจะถูกกันคนละข้าง ไม่จำเป็นจะต้องเอามาเล่นทั้งสอง สองข้อมูลครับ ถ้าท่านจะเล่นข้อมูลคอสองก็เล่นไปเลยทั้งวัน หรือจะสลับตลาดเล่นก็ได้หรือจะเล่นคอหนึ่งก็เล่นไปเลย ไม่จำเป็นต้องเอาสองอันนี้มาควบกันนะครับ ตลาดที่มันยังไม่มีตัวเลขนี้คือมันรอที่จะออกครับ รอผลที่จะออกวันนี้แหละครับ ไปจนถึง ฮานอยพิเศษปกติธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี จนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งสำหรับวันนี้ครับ นี่ครับรอผลที่จะออก ออกแล้วตัวไหนก็ถูกแล้วก็เขียนลงเขียนลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ อย่างกรณีวันที่สิบเก้านะครับให้ท่านดู นี่ครับข้อหนึ่งวันที่สิบเก้าเมื่อวานนี้ครับนี่ ถูกสามสิบเอ็ดประตูนะครับนี่นะครับผมกาถูกให้ดู นี้ทั้งหมดนี่ครับออกไปแล้ววันนี้เมื่อวานนี้ครับ ถูกไปถึงสามสิบเอ็ดประตูครับนี่ครับ ไปถูกฮานอย สุดท้ายครับก็คือฮานอยพิเศษ คือสองเจ็ดนี่ครับ ครั้งที่สามสิบเอ็ด ส่วนฮานข้อสองครับ ข้อมูลนี้ครับแทงทั้งวัน ถูกไปสามสิบประตูครับ ถูกไปสามสิบประตูไปถูกฮานอย ทั้งสามหน่อย เมื่อวานนี้ครับ อันนี้คือของวันที่สิบเก้าเมื่อวานนี้ครับ ออกทั้งวัน เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบก็เหมือนกัน ท่านที่ชื่นชอบครับ แคปหน้าจอไว้ครับ แล้วท่านนำไปเล่น แคปหน้าจอไว้ครับแล้วท่านนำไปเล่น เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้คือ นอสตานิวสองห้าเจ็ดล็อกหวยหุ้นตลาดหุ้น ทั่วโลกครับ ตลาดหุ้นอยู่ในทวีปเอเชียทั้งหมด อยู่ในยุโรปแล้วก็อเมริกาทั้งหมด อันนี้คือข้อมูลของแต่ละวันนะครับ วันพรุ่งนี้ก็ทำใหม่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยเอาข้อมูลของตลาด หุ้นฮานอยนะครับมาทำ สุดท้ายนี้ครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นขวัญใจของนอสตานิว นะครับสองห้าห้าเจ็ด ขอให้โชคดีครับ ท่านที่ชื่นชอบตลาดหุ้นหวยหุ้น ท่านสงสัยว่าเอาจะเข้ามาได้ยังไง พิมพ์คำว่านอสตานิวสองห้าเจ็ด แล้วท่านจะเจอผมอยู่ในช่อง YouTube สุดท้ายนี้ครับขอให้ ทุกท่านที่ติดตามนอสตาอยู่ในขณะนี้จงโชคดีครับสวัสดีครับ